เริ่มแรกก็คือสืบเนื่องมาจากปก ประจำเดือนมิถุนายนของเรานะครับ ซึ่งเป็นปกที่ทางกองบรรณาธิการโว้กเนี่ยภาคภูมิใจมากที่เราได้นำเสนอสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ของการทำนิตยสาร เราได้มีโอกาสทำงานกับ บุคลากร แนวหน้า ในการที่ช่วยประคับประคอง ประเทศชาติให้อยู่รอดในช่วงวิกฤตนั้น เราก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้อง กล่าวขอบคุณเขา เราทำขึ้นมาเพื่อคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ และเราก็ใช้คำว่า Brave Hearts เป็นคำว่าลายสำคัญของเรา พอคุณมาริษาเห็นปกนี้ ก็ติดต่อเข้ามาทันที เพราะว่ารู้สึกว่ามันใกล้กับสิ่งที่คุณมาริษาทำมากก็คือ Chef Cares
เป็นอะไรที่พิเศษมากเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็จะค้นคว้าหาทานอาหารจากจากเชฟกลุ่มนี้ที่เป็นเชฟที่ Michelin Star หรือเป็นกลุ่มที่หาทานยากและเป็นเชฟที่น่ารักมากคือมาทำแกไม่คิดตังค์ไม่อะไรเลยมา volunteer ทำให้ กลุ่มนี้ก็เลยน่ารักดีสนุก มันเป็นอะไรที่ทำให้ให้เขาเห็นว่าทางเราเนี่ยที่เขาดูแลเราเนี่ยเราอะคิดถึงเขาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าเราให้อะไรคุณหมอให้พยาบาลได้นี่มันเป็นขอบคุณจากโวกด้วยขอบคุณจากคุณมาริษากับ Chef Cares ด้วยว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สำคัญมากที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้ศูนย์ เป็นศูนย์เลยเรื่องโควิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพวกเราที่โวกเนี่ยเราก็อยากให้ ให้เขารู้ว่าเรา appreciate มากๆที่เขาทำให้เราที่ที่คุณหมอคุณพยาบาลทำให้เราหมด
เราก็รู้จักเชฟอุติศักดิ์อุเดียมพลที่ภูเก็ตนะเขาก็ติดต่อมาว่า เนี่ยเราจะให้บริจาค lunch box ให้ที่โรงพยาบาล คิดว่ายังไงจะจะช่วยได้ไหมก็เลยเราก็คิดว่าเป็นไอเดียดีนะคะที่ feedback เนี่ยกลับมาดีมาก ก็เลยเราก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะทำที่กรุงเทพ นะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ย we are becoming the hub of gastronomy tourism แล้วแล้วเชฟเนี่ยสมัยนี้มันเยอะมากแล้วก็มิชลินก็มาประมาณสามปีแล้วใช่ไหมคะเออเราเนี่ยอยากจะให้ recruit ที่ top chef ที่เมืองไทย อยากจะให้เตรียมที่ lunch box ที่ most tasty most nutritious แล้วก็ที่ทำที่ใส่ใจ นะคะ ให้ที่ our heroes in the hospital ที่คุณหมอกับนางพยาบาลมีทำงาน fighting for the uh, the COVID.
ยินดีมากเลยที่หนังสือโวกได้เห็นคุณค่านะคะของบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ชื่นชมเราให้เราขึ้นมาได้อยู่ในหน้าปกโวกค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกให้กำลังใจในการทำงานมากๆนะคะ